พี่กุ๊กนะครับ <laughs> นี่มาจากวงสว่างครับ มารับ smart นะครับ เล่น smart กับ แอร์ ทู เอส นะครับ
เซมีเซ
เอาเลยลองลองนี่เลยพี่กุ๊กเราเราลองลองดันขึ้นเลยครับ ใช่ลองดันขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อย return to home เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงครับ รอไอ้นี่
รอแป๊บนึง
home point
ฮะฮะ
อ่าตอนนี้รอ home point อยู่นะครับ พี่กุ๊กใจร้อนนะครับ ดันไวไปหน่อยนะครับนี่ครับตื่นเต้นกับรีโมทใหม่นะครับ
ภาพสวย ภาพสวยอยู่ครับ
อ่า นะครับ มันจะเนียนเนียนนะครับพี่กุ๊กเนี่ยเนียนมากนะครับ
อืม
ก็คือ smart มันจะช่วยเรื่องการบินเหรอครับ มันคือการบินมันจะบิน smooth ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ เรื่องสัญญาณแบบ อ่า home point มาแล้วนะครับ อ่าแต่ปกติเรื่องสัญญาณก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ ก็นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้พี่กุ๊กซ้ายไปหมู่บ้านอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอลองสัก ลองความไกลสักร้อยเมตรก็พอครับพี่กุ๊กเบาๆครับ
ได้ครับ
อ่าเพราะเดี๋ยวเรากลัวฝนตกกันด้วยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับเห็นพี่กุ๊กมาหาถึงน้องบอยถึงร้านแล้วครับ เลยให้พี่กุ๊ก test เลยนะครับ โอเคครับ
นุ่มนวลดี
นุ่มไหมครับพี่กุ๊กแต่ตอนนี้ความสูงอยู่ที่
หกสิบพอเนาะไม่ต้องไปไกลหรอก
อ่าฮะ ร้อยเลยพี่กุ๊กเดี๋ยวไหน <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยดึงกลับมา
ร้อยเลยเหรอ
โอเคครับอาจจะได้เช็คทางสัญญาณเสถียรเพราะว่าที่นี่ครับพี่กุ๊กสัญญาณแรงครับ เนี่ย ถ้าไปอย่างเงี้ยน้องบอยสบายใจแล้วเนี่ยครับเอาโหแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ร้อยสี่สิบกว่า โอเคครับ
โอ้เกินไปแล้วเหรอไม่เป็นไร
<laughs> นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อย return to home กลับมานะครับ
แถวนี้ไม่แรง เจ้าที่ไม่ค่อยแรง
จริงๆแล้วแถวเนี้ย สัญญาณแรงพี่กุ๊ก
อ๋อ
ก็พี่กุ๊กขี่เข้ามาพี่กุ๊กเห็นไหมครับ
หมายถึงหมายถึงเจ้าหมายถึงเจ้าที่
<laughs> นี่นะครับพี่กุ๊กก็น่ารักมากนะครับ <laughs> นะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีสายไฟแรงสูงนะครับ มันมีมีสายไฟแรงสูงเยอะเลยครับพี่กุ๊กใช่ที่พี่กุ๊กขี่เข้ามาเนี่ย
ผมเคยโดนละ
ใช่ถ้าเป็น Mini One ที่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 หมู่บ้านน้องบอยเป็นไงครับดูผมเป็นเนี่ยดูรู้ครับ มือนุ่มมากนะครับนะครับ dolly หมู่บ้านนะครับ ความสูง อ่ากำลังดีนะครับ ความสูงเก้าสิบพอดีนะครับ อ่ะ <laughs> โอเคครับ
ได้แล้วสบายสบายอันที่เราอยู่ปะ
ใช่อันนี้ต้องเรายืนอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่นี่ครับ
นี่นี่นี่
ใช่นี่บ้านน้องบอย โอเคครับ
อ๋อจะกด record อย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ
<laughs> return เดี๋ยวลอง return หน่อยก็ได้ครับพี่กุ๊กเพราะน้องบอยอยากเช็คพวกสัญญาณอะไรเงี้ยว่ามันเป๊ะไหมอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับ
เอาใช้ return เหรอ
ค้างเหมือนเดิมครับพี่กุ๊ก
กดค้าง
โอเคครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับ
ลงเอง
บินเก่งมากนะครับ รู้เลยเกมบินเก่งมากจริงนะครับ พอดีลืมใส่ เอส ดี card นะครับให้แบบเรียกได้ record ภาพมาช่วยหน่อยให้ครับ
จะกด record อย่างเดียวเลย แต่มันมี mem อยู่นี่แต่เราไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้
อ่าใช่ครับ อ่ามาแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูแสงฝั่งนี้เมื่อกี้เห็นสวยๆ
อ่าพี่กุ๊กจะถนัดดูแล้วน่าจะถนัดกดที่จอนะครับ เพราะว่าเนี่ยสุดยอดนะครับ ค่ามือถือยังตั้งเป็น manual เลยนะครับ แต่สุดยอดครับเพราะปกติผมก็ยังเล่น auto ต้องคนรู้กล้องจริงๆนะครับถึงจะเล่น manual นะครับครับก็จะใช้อย่างพี่กุ๊กบอกนะครับพี่กุ๊กว่าใช้ โอ บี ถ้า โอ บี ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับ
โอ บี ใช้ได้นะ
ครับ
เพราะ
พี่กุ๊กบอกวันนี้แค่นี้พอนะครับเอากลับมาแล้วสุดยอดครับเนี่ยครับ
เราเอาไป
ครับ
ที่จริงของเราแบบว่า
แน่นอนนะครับเนี่ยครับ นักบินก็อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ใช้ Return to Home นะครับไปยังไงก็กลับแบบนั้นนะครับเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับนะครับเอาพอนะครับ
อ๋อถึงว่าแสงดีผมใส่นี่อยู่
เออ เออโอ้โหสุดยอดครับ ครับขอบคุณพี่กุ๊กมากๆเลยนะครับผม
ใส่ อะไรนะ เอ็น ดีไปอยู่
อ๋อฟิลเตอร์ครับผมครับสวัสดีครับ